สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใสนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็ พาน้องลำพูนมาอาบน้ำนะคะ ปกตินะคะ น้องช้างทั่วไปก็จะยืนอาบน้ำนะคะนี่ แต่น้องลำพูนของเราวันนี้เป็นวันที่ เหมือนจะมีความสุขมากๆเลยนะคะนี่ดู มี คนอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อ่ะพอแล้วเหรอ เอาเลยตามสบายเลย หนูชอบแบบไหนเอาเลย วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตก
โอ้ยมา
บรรยากาศอย่างนี้นะคะ น้องช้างก็จะเหมือนล่าเริงนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ ช้างไอ้ ป้อในว่าจิมอ ไหนไหน เอายืนอาบดีๆอาบดีๆ
เอ๊
อาบน้ำช่วงเช้านะคะ นี่
อะ โอ้ยมา
พี่ควานก็จะอาบให้สวยๆนะคะ น้องก็เล่นดิน อีกคนก็ ตักน้ำสาดอีกคนนึงก็เล่นดินนะคะ ดูนะคะ เด็ก อย่างนี้จะเสร็จไหมเนาะ นะคะนี่เหมือนจะนอนอีกแล้วนะคะ ปล่อยเลยบ้านปล่อยเลยนี่นะคะ นี่ดูน้องลำพูน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชอบนะคะ เวลาถูกน้ำ เล่น
โอ้ย
นี่ เลอะอีกแล้ว ไอ้บอลเนี่ยกับจ้างไอ้ออนไอ้แก้เม็ดไทยก่อนนะ ชอบมากนะคะนี่ต้นยาง
โอ้ย
ไหนทำไงไหน น้องลำพูนก็เป็นเหมือนเด็กกำลังดื้อเลยนะคะนี่ เด็กกำลังโตเหมือนกำลังจะวัยรุ่นนะคะกำลังซนเลยนะคะนี่กำลังดื้อ พอหรือยัง ง่วงยังไม่สะอาดเลย ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเอาสวัสดีสวยก่อนเร็วสวัสดีสวย
ดีสวยแล้วดีสวย ดีสวย
จ้าสวยๆก่อนจ้าโอ้ เอานอนจ้าเลยเหรอโอ้ ไหนไหนทำยังไงทำยังไง จ้ายิ้มหวานๆก่อนยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆให้คุณแม่ก่อนเร็วยิ้มหวานๆก่อนโอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้วันนี้รู้สึกว่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูน้องลำพูน อาบน้ำเสร็จก็กิ้งต่อนะคะนี่ ไปทางนี้อีกเอากิ้งเลยเอาตามใจเลยเอา อันนี้ปล่อยให้1 วันนะคะนี่ พอหรือยัง
โอ้ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะโอ้ยยังไม่พอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย